โหตอนนั้นยอมรับว่าเหนื่อย เป็นคนมองโลกในแง่ลบถามอะไรมาแต่ฉันจะตอบแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่คิดในสิ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าสิ่งที่เราเจอนะคิดสิ่งที่เขาตอบมาคือ ไม่รู้เรื่องอะ
อืม
พูดอะไรอะ
อืม
ไม่สามารถต่อได้เลยโหวันนั้นกลับไปคือเฟลมากรู้สึกว่าเฮ้ยจะปล่อยให้ตัวเองกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แต่สิ่งเหล่านี้ที่เราคิดอยู่เนี่ย
อืม
มันใช่สิ่งที่ คนที่เรารักเนี่ย เขารู้สึกกับเราหรือเปล่าเขาบอกว่าคนอายุ30 35 มักจะคิดแบบนี้
อืม
ทำไมอ่ะ
5 4 3 2
สวัสดีค่ะทุกคน EP <laughs> นี้ lillydear lilly Channel นะคะ ขอหยุดเสียงดัง ขอต้อนรับแขกรับเชิญนะคะ ที่มาเป็นรอบที่2แล้ว เพราะว่า
ว้าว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 
คุณอ๊อฟ ชัยนนท์
วู้ฮู้ทำไมถึงมาเป็นรอบสองอ่ะ
เพราะว่าไม่มีแขก
เฮ้ย
เพื่อนน้อยเหมือนกันนะพี่อ่ะ
เพื่อนน้อยก็
เพื่อนน้อย
มีน้ำนุ่นที่อยู่ในเทปที่แล้ว
เออ เออ
แล้วก็มีอ๊อฟ ชัยนนท์ที่มาเป็นครั้งที่2แล้ว
เทปหน้าล่ะ
น้ำนุ่น
รอบที่สาม
เทปถัดไปเทปถัดไปวนไปใคร
ไปพี่เอเคนเฮอริเคน แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คือกลับมาพี่ป๊อกวงซิล แล้วก็
ซิล
เคนวงซิล
ครบรอบปี ทำไม
คือจะเล่าว่าครั้งที่แล้วอ่ะเธอที่ฉันอยากแก้ตัวเว้ยเพราะว่าครั้งแรกอ่ะ <laughs> ฉันใช้กล้องมือถือถ่ายข่าว
production อลังการมากคราวที่แล้ว
ขอเล่าก่อนอุปกรณ์คือกล้องมือถือที่
ที่ถ่ายผ่านแอป แล้วเป็นแอปที่ก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ด้วยจ้าตอนนั้นคือถ่ายไปได้5 นาทีจะ5 นาทีแล้วอย่าเพิ่งพูดต่อ ขอหยุดแป๊บนึงแล้วถ่ายใหม่
ต้อง save ก่อนคือครั้งที่แล้วอ่ะ
มันทำไมนะ
รอให้กูถามให้จบ
ทำไมอ่ะ
รอให้กูถามให้จบก่อนอ๋อ
ไม่อยู่นี่
ผ่านไป20 นาทีแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
คือ
ไม่ที่พูดเนี่ยเดี๋ยวตัดทิ้งหมดนะ
แล้วคือพูดมากทั้งคู่ไม่รู้ว่าใครสัมภาษณ์ใครด้วย
ไม่มีใครฟังใคร
ทำไมคราวที่แล้วทำไมถึงใช้มือถือ
นี่คือตัวอย่างของรายการที่พิธีกรเจอพิธีกรนะคะ
จริงไม่มีใครฟังใครเลยว่ะเฮ้ยไม่จะ
งง
ทำไมอ่ะ
บอก ว่าครั้งที่แล้วว่าเราเพิ่งเริ่มต้นช่องใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ออฟเป็นเพื่อนเนาะเราก็เลยแบบหนึ่งอุปกรณ์ก็คือกล้องมือถือสองสถานที่คืออะไรรู้ป่ะ ตึกบัณฑิตวิทยาลัย
มสว ก็คือการลงทุนคือศูนย์ แต่ก็ผ่านพ้นมาได้
ผ่านพ้นมาได้แล้วเทปนั้นเอาจริงๆถ้าเกิดว่าถือว่าในตอนนั้นนะถือว่ายอดวิวสูงนะ
อ้าว
ในตอนนั้นต้องขอบคุณแขกรับเชิญอย่างออฟเลย
5 วิว
นี่ไงของออฟ 2,800 เยอะสุดเลยในตอนนั้น
นี่อะไรอ่ะ 39 วิว
ไหน 3,800 39 วิวก็คือหัวข้อกูอโหสิกรรมอ่ะมึงคิดว่าใครจะเข้ามาดู
นี่39
เอาง่ายๆเป็นมึงอ่ะเปิดเข้ามาช่องผู้หญิงคนนึงอ่ะแล้วมึงเห็นคำว่าอโหสิกรรมอ่ะมึงอยากเปิดเข้าไปดูปะล่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรทำไมอโหสิกรรมหัวข้อนี้มาจากอะไรอ่ะ
กูก็เอาตอนปฏิบัติธรรมไง
ตอนนี้ไม่แล้วเหรอก็ยังทำอยู่นี่
ทำอยู่แต่ว่าเรารู้ธรรมะเราแบบเราก็เอามา adapt ใช้กับชีวิตประจำวันเราก็แบบไม่ได้
นี่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวนี้นี่มีคลิปเป็นล้านวิวแล้วนะจ๊ะใน
ซื่อตรงแบบนั้น
Reels เรื่องความรัก
อ๋อใช
เพราะฉะนั้นทางธรรมไม่น่า
่
work
ไม่จริงๆแล้วเรื่องความรักอ่ะก็คือทางธรรมเอามาผสมนะเพราะมันมีคลิปหนึ่งล่าสุดที่เราพูดว่า
อ่า
<laughs> ออฟสัมภาษณ์เรา
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ออฟสัมภาษณ์เดีย
ได้คอนเทนต์ละ
คือไม่คือจะเล่าให้ฟังเพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะคลิปล่าสุดที่ลงไปว่าความรักไม่ได้มีแต่ความสุขเท่านั้นน่ะ
อืม
พี่โออนุชิตอ่ะมาคอมเมนต์เว้ยว่า
เพราะก็มันขึ้นฟีดเขาใช่ไหม
มันเหมือนกับความสุขทางพุทธศาสนาเลยนะครับ ซึ่งมันจริง
มันเชื่อมโยงกันอยู่
ใช่เพราะว่าเราพูดว่าจริงๆความสุขของความรักที่แท้จริงอ่ะมันคือภาวะปกติ มันไม่ใช่ภาวะใจฟูความสุขที่แท้จริงมันคือภาวะปกติมันคือภาวะที่มันนิ่งมากพอจนมันรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายใจให้เราสามารถมีแรงที่มันจะไปทำอย่างอื่นได้
อืม บ้านนี้ผ่อนใกล้หมดยัง
ยังถ้าให้พูดก็อีกนานเลยเพราะฉะนั้นช่วยสนับสนุนช่อง YouTube หน่อยนะคะจะได้มีเงินผ่อนบ้านนะคะแบบแล้วเพราะว่ามันใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำช่อง
เออ
YouTube ด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตรงนี้ห้ามตัดออกด้วย
ตรงนี้ห้ามตัดออกนะคะจริงๆคุยกับออฟเนี่ยตอนนั้นน่ะก็จำได้เพราะว่าธีมหลักที่คุยกับออฟครั้งที่แล้วอ่ะคือเราเห็นออฟเดินทางมาไกล
ใช่เพราะว่าบ้านเนี่ยจริงๆอยู่นู่นแถวพัฒนาการแต่เนี่ยมาอยู่ที่ลาดกระบัง
จากตอน
เลิศอะ
อ๋อครั้งที่แล้วคุยว่าแบบเราทำพิธีกรบันเทิงกับออฟมาตั้งแต่แบบช่วงแรกๆด้วยกันเราเห็นการเดินทางตามความฝันของออฟจนออฟประสบความสำเร็จพอมาในวันนี้เอาจริงๆออฟก็สำเร็จมากขึ้นยิ่งกว่าวันนั้นที่เราสัมภาษณ์อีกนะถึงแม้จะผ่านมาแบบว่าไม่ถึงปีอะ
อืม อืม
เราจำได้แบบเพราะว่าตอนนี้อ่ะเราก็มีรายการที่แบบทำด้วยกันด้วย
ครับ อืม
ใช่ป่ะแต่ก็แบบไม่ได้เป็นผู้ประกาศข่าวกับออฟนะแต่แบบคนละช่วงแต่อยู่ในรายการเดียวกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
<coughs> ก็รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยน้องก็คือเดินทางมาไกลแต่กว่าเขาจะมาถึงตรงจุดเนี้ยเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะ
จริงๆไม่อยากใช้คำว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่า มันพอพูดว่าประสบความสำเร็จมันจะเหมือนแบบถึงจุดสิ้นสุดอะ
ซึ่งออฟคิดว่าออฟยังเดินทางต่อไปได้อีกเยอะถูกไหม
เออมันก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเดินทางต่อไปได้อีกเยอะนะแต่แค่รู้สึกว่ามันเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช้คำนี้แล้วกันมันยังมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้ในทุกวัน
อืม
จากการทำงานจากการพูดคุยจากการเจอคนอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็ยังไม่ได้เป็น the best ไม่ได้เป็นที่สุดไม่ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
มันยังมีคนที่เหนือกว่าเรามีความรู้ที่เรายังไม่รู้ให้เราได้เรียนรู้ทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันก็อาจจะเป็น แง่หนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆแล้วทำให้เราตื่นเต้นกับงานในทุกๆวันที่มันไม่น่าเบื่อ
อืมอืม
เหมือนกับว่าถ้าเราทำอะไรที่มันเหมือนเดิมทุกวันที่มันเป็น routine เนี่ย
อืม
มันก็จะสังกะตายก็ทำไป
มันจะขาดความตื่นเต้นไปในตัว
เหมือนเป็น safe mode ที่อ๋อวันนี้ตื่นมาก็ทำแบบนี้ก็ทำได้แต่ว่าด้วยงานที่มันเป็นพอมันเป็นข่าวเราไม่รู้ใช่ไหมว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
อืม อืม
รวมไปถึงแขกรับเชิญเวลาเราไป talk หรือสัมภาษณ์
อืม
เราก็คาดเดาไม่ได้บางทีเราเตรียมมา
อืม
อย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
ทิ้งเลยนะ
หรอ
ถึงเวลาอย่าง
มันไม่เหมือนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าพอคือด้วย nature แขกแต่ละคนมันต่างกันใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเรื่องมาเราคิดจาก
อ่า
เรื่องที่คุยก่อนเพื่อมาถามแขกคนนี้ใช่ป่ะแต่ทีนี้บางทีเนี่ยเราถ้าแขกที่เรารู้จักอยู่แล้วหรือเคยคุยเนี่ยเราก็จะรู้สไตล์ใช่ป่ะว่าโอเคถามประมาณนี้เพื่อจะดึงคำตอบเขาออกมาได้
อืม อืม
แต่บางคนอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอไม่เคยคุยมาก่อนเนี่ยเราก็จะคิดคำถามมากลางๆแต่พอถึงเวลาถามจริงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
อ๋อ ไอ้ที่คิดมาใช้ไม่ได้เลยนะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนสิ่งที่ท้าทายเราในทุกวัน
ส่วนใหญ่ออฟทำรายการสดถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออมันมีไหมบางเทปที่แบบเออบางเทปบางเคสที่แบบว่าหุยมันหลุดไปมากเลยกว่าที่แบบได้เตรียมไว้หรือบางทีเขาเผลอพูดอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มีซึ่งเอาอย่างนี้มันแบ่งขอแบ่งเป็น2แบบละก่อนละกันแบบแรกคือช่วงแรกที่สัมภาษณ์นักการเมืองอ่ะ
อืม
เราด้วยความที่เราประสบการณ์น้อยใช่ปะเราก็รู้สึกว่าเราก็มีคำถามมาแล้วกะว่าถามปุ๊บตอบปั๊บได้ตรงประเด็นอะไรเงี้ยแต่นักการเมืองเขาจะมีบางคนแล้วกันนะนักการเมืองบางคนเนี่ยเขาจะมีธงในใจ
อืม อืม
เขาจะมีคำตอบมาอยู่แล้วว่าถามอะไรมาแต่ฉันจะตอบแบบเนี้ย
อืมยึดมั่น
เพื่อให้เข้าเวที่เขาต้องการสื่อสารไง
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะจำได้ว่ามันเป็นช่วงโควิด
อืม
มันเป็นการคุยกันผ่านออนไลน์อ่ะ
อืม
โอ้โหยากมากเรารู้นะว่ามันไม่ตรงประเด็นแล้วคนคอมเมนต์มา
อืม
พิธีกรตัดบทหน่อยพิธีกรช่วยพอสักทีเถอะผู้แขกพูดอะไรไม่รู้เรื่องนอกประเด็นอะไรเงี้ยแล้วมันตัดบทยากมากเพราะว่านักการเมืองเขา
อ่าอ่า
skill เก่งอยู่แล้วในการพูดนึกออกปะ
เออหืม
แล้วยิ่งพอเป็นออนไลน์ตอนนั้นน่ะด้วยความสัญญาณมัน delay อ่ะ
เออ
จะไปแทรกมันก็
มันก็เกินจังหวะนั้นไปแล้ว
ถูกต้องมันไม่สามารถแบบอย่างเงี้ยที่มันสามารถแทรกมาได้เลยใช่ปะ
อ่า ใช่
โหตอนนั้นยอมรับว่าเหนื่อย แล้วก็ต้องเรียนรู้หนักมากว่าโอเคเจอแบบนี้ต้องทำยังไงเจอแบบนี้ต้องทำยังไงอันนี้คืออันหนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยเคยมีเทปหนึ่งอันนี้แชร์สั้นๆสดตอนนั้นของ
อืม อันนี้คือสด
The Standard เลยเป็นการเมืองในประเทศเมียนมา
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องหนักแล้วก็ลึกแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นเทปแรกๆที่เพิ่งจะทำรายการ
อืม
The Standard ประสบการณ์ยังน้อืยแล้วมีแขกรับเชิญมา3คนแต่ละคนคืออาจารย์นักสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือ
อ ม
genius ในเรื่องของการเมืองต่างประเทศ
อืม อืม
เราไปเราก็แบบทำการบ้านมาประมาณนึงแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยรายการมันติดติดติดกันใช่ไหมมันก็ไม่สามารถลงลึกใน
อืม
detail ได้ปรากฏวันนั้นรู้สึกเราโง่มาก
อ่า อืม
เพราะว่าเราถามได้แต่ในสคริปต์อะ
อืม
สิ่งที่เขาตอบมาคือ ไม่รู้เรื่องอะ
อืม
พูดอะไรอะ
อืม
ไม่สามารถต่อได้เลยโหวันนั้นกลับไปคือเฟลมากรู้สึกว่าเฮ้ยจะปล่อยให้ตัวเองกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าคือทำงานอ่านตามสคริปต์แล้วจบไปได้เงินมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่แค่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองว่า
อืม อืม อืม
ห่วยจังเลยอ่ะ
มันเหมือนคุยกันไม่ถึงภาษาเขาอะใช่ป่ะ
ใช่แล้วเราคิดในใจว่าขนาดเราที่เป็นพิธีกรยังไม่เข้าใจแล้วคนดูจะเข้าใจได้ยังไงก็เลยตั้งมั่นเลยว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเวลาคุยกับคน
และอย่างเนี้ยในชีวิตอย่างเงี้ยเจอเรื่อง fail ทั้งกับแขกหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่ออฟเจอมันย่อมแบบมีอยู่แล้วอะเนาะตั้งแต่เราทำงานในวงการข่าวมาอะไรเงี้ยมันคงจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ออฟแบบ
ครับ
down สุดๆเลย ออฟทำยังไงวิธีการ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีหรืออะไรนะคือคนจะมาถามเยอะมากว่าหูอ่านข่าวแบบหนักๆอาชญากรรมฆ่ากันตายไม่เครียดเหรอบางคนบอกไม่เป็นซึมเศร้าเหรอไม่ติดกลับบ้านไปเหรอไม่ต้องไปหาหมอเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเราเป็นคนทิ้งเร็ว อาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้ด้วย
สงสารผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
อ๋อ
หมายถึงว่าเราด้วยความที่งานมาติดกันถ้าเราหมดแต่ไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะไม่มีสมาธิในการทำ
อันต่อไป
อันต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นพอจบรายการปุ๊บไปเลยทิ้ง เพราะต้องโฟกัสกับอันต่อไปรายการสุดท้ายของแต่ละวันเนี่ยทุกทีมันคือประมาณ3 ทุ่ม
อืม
พอ3 ทุ่มปุ๊บเนี่ยก็คือกินข้าวเย็น
อืม
มันไม่มีเวลาคิดแล้วเพราะว่าพอกินข้าวอาบน้ำหมดนอนแล้ว เราก็เลยรู้สึกมันจะใช้คำว่าช่างมันบ่อยมากแต่ไม่ใช่ว่าช่างมันแล้วละทิ้งมันไปนะแต่ว่าเรารู้แล้วล่ะว่าอ๋อมันไม่ดียังไง
อืม
เราเฟลกับมันตรงไหนเพราะว่าเราพูดไปเรารู้นี่
อืม อืม
แล้วรายการสดอะ
อืม
feedback มันทันทีนึกออกไหมมันไม่ใช่แบบอัดเทปแล้วมัน cut ได้
อืม
สดปุ๊บมัน feedback กลับมาเลยไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยว่ะ
อืม
ทำไมไม่ถามแบบนั้นหรือคนดูคอมเมนต์มาทันทีอย่างนี้มันเห็นอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันมี
อืม
feedback ที่กลับมาในทันทีเราสามารถรับทุกอย่างนะตอนนั้นปุ๊บโอเครู้แล้วพรุ่งนี้จะทำแบบนี้พรุ่งนี้จะไม่ทำแบบนี้แล้วไปต่อแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ลบ แล้วรู้สึกเครียด
แล้วเปลี่ยนยังไงอะ
จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ย ผมว่านะคือปีที่ผ่านมาช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องเครียดเรื่องอะไรบ้างแหละแต่ว่าปลายปีที่ผ่านมาที่ทำให้รู้สึกเยอะๆนะคือพ่อน้องเบนเสีย
อืม
แล้วก็ เรารู้สึกว่า ตอนแรกยังไม่รู้สึกอะไร มารู้สึกคือตอนที่ไปร่วมงานศพ แล้วก็เฮ้ย พ่อเขาอายุเท่าพ่อเรา
อืม
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกขึ้นมาเลยว่า เออว่ะ ชีวิตมันมีเท่านี้
อืม
แล้ว คุณพ่อน้องเขาอะอายุเท่าคุณพ่อเราแล้ววันนี้เราทำอะไรอยู่
อืม
เรามัวแต่คิดเรื่องอะไรหรอเรามัวแต่เครียดเรื่องอะไรเรามัวแต่จมกับอะไรอยู่
อืม อืม
แต่สิ่งเหล่านี้ที่เราคิดอยู่เนี่ย มันใช่สิ่งที่ คนที่เรารักเนี่ย เขารู้สึกกับเราหรือเปล่าหรือเป็นสิ่งที่เราไปมีผลกับเขาหรือเปล่า
อืม
มันทำให้เรามองกลับใหม่มองใหม่เลยปีนี้เป็นปีแรกที่จะมีวันหยุดเพื่อใช้เวลากับคนรอบข้างบ้าง
อืม
คือมันทำให้เราเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าแล้วชีวิตของคนรอบข้างเราจะอยู่กับเราไปได้ถึงเมื่อไหร่เราไม่เคยคิดคือมันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดแต่ว่า
อืม
เราจะใช้ปณิธานว่าขอทำงานทำงานทำงานก่อนเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินก่อนหูยมันโอกาสมันกำลังมา
อืม
ขอก่อนขอก่อน
อืม
พอมาเจอเหตุการณ์เนี้ยโหแล้วเมื่อไหร่ล่ะถ้าเรามัวแต่ทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะอีกกี่ปี
ไม่รู้จะอีกกี่ปีอีกกี่เดือนอีกกี่วันแล้วพ่อแม่เราหรือคนรอบข้างเราอ่ะเขาก็แก่โตกันไปทุกวัน
อืม อืม มันเอาไว้ก่อนไม่ได้
ใช่มันเอาไว้ก่อนไม่ได้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะปัญหาอะไรในชีวิตอ่ะ
อืม
ปัญหาจากคนใกล้ตัวปัญหาจากดราม่าปัญหาจากการทำงานปัญหาจากอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยมันเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับเวลาที่เรามีให้กับคนที่เรารักหรือคนที่รักเราว่า
อืม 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 อืม
แล้วเราแคร์เขาหรือยัง
อืม
แล้วเขา รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้เราแบบ ไม่ใช่ว่าไม่คิดในสิ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าสิ่งที่เราเจอนะคิดแต่เหมือนจัด priority อ่ะ
อืม
ว่าโอเคชีวิตคนเราอ่ะมันต้องเรียงลำดับยังไงแต่ก่อนคืองานคือที่หนึ่งจริงๆทุกวันนี้งานก็ยังเป็นที่หนึ่งนะเป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตแต่ว่า มันต้องแบ่งแล้วล่ะทุกวันนี้พ่อแม่อยากทำอะไรอยากได้อะไรเนี่ยเราไม่อิดออดเลยนะเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
โอเคถามว่ามีเสียดายตังค์ไหมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่แค่รู้สึกว่าโหแล้วไม่ให้เขาตอนนี้ให้เขาตอนไหนอ่ะ
เออ
เขาแบบ60แล้วนะ
อืม
อีกไม่กี่ปี70
อืม
แล้วเขาจะอยู่กับเราไปถึงเมื่อไหร่มันเปลี่ยนความคิดเราไปหมดยิ่งพอแบบคุณพ่อน้องเบนเสียอย่างเงี้ยแล้วมันกระทันหันมากอ่ะ
อืม
เราก็ยิ่งรู้สึกเลยว่า คิดเลยนะวันดีคืนดีสมมุติเกิดที่บ้านเราเป็นอะไรไปขึ้นมาแบบกระทันหันนะ
อืม
แล้วเราจะเสียใจไหม
อืม
ที่วันนี้เราทำแค่นี้แล้วเราไปแคร์เรื่องอื่นอยู่โดยที่ไม่ได้แคร์เขานึกออกปะ
อืม
มันเปลี่ยนเลยอ๋อหลังจากนั้นไปพาไปเที่ยวต่างประเทศเลย
อืม
แล้วก็ บินไปหาที่เชียงรายแล้วก็บอกเขาเนี่ยคือพอไปหาปุ๊บกลับมายังรู้สึกว่า ไม่ได้ต้องไปอีกอ่ะโอเค
อืม
ไม่ได้ให้มันเสียการเสียงานนะแต่ว่า
แต่ก็หายไป2 อาทิตย์
มันต้องแบ่ง อันนั้นญี่ปุ่น
<laughs> ไม่ดีแล้วเพราะว่าพาที่บ้านไปเที่ยวไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่มันเลยเปลี่ยนความคิดเราอ่ะเคยไปอ่านเจอนะเขาบอกว่าคนอายุ30 35
อืม
มักจะคิดแบบนี้
Mid
เคยไปเจอในโพสต์
Midlife Crisis
เคยไปเจอโพสต์ใน Facebook อะ ว่าจะคิดได้อะไรแบบเนี้ยช่วงอายุประมาณเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นวัยพวกเราเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่อะนอกเหนือจากการทำงานมันจะมีอยู่2อย่างตอนเนี้ยไปงานแต่งงานกับไปงานศพพ่อหรือแม่เพื่อน
อืม ใช่ใช่
มันจะมีแค่2อีเวนต์เลยที่เป็นอีเวนต์แบบ
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นอีเวนต์ที่จะต้องไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่สองงานหลักๆแบบเนี้ยซึ่งเราบางทีอะก็รู้สึกเหมือนกันว่าโหทำไม
อืม
คือตอนเด็กๆอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าการตายของคนมันจะมาใกล้ตัวขนาดนี้
อืม
แต่พอเริ่มโตอ่ะเริ่มรู้สึกว่าทั้งเพื่อนก็ตายไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโหคนรอบข้างในชีวิตค่อยๆหายไปทีละคนว่ะ
อืม มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาอย่างอื่นมันเล็กไปเลยอะเมื่อเทียบกับความสูญเสียหรือว่าการตายที่มันเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง
อันนี้จริงๆเป็นความคิดแบบพุทธศาสนาได้เลยเหมือนกันนะ
อืม
จริงๆว่าเหมือนกับแบบเหมือนอย่าไปมองให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กว่ามันไม่มีความสำคัญอะไรเลยอ่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรจำเป็นสำหรับโลกใบนี้ด้วยซ้ำไม่มีอะไรสำคัญเลยนอกจากสิ่งที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่กับเราตอนนี้
ถูกอยู่กับปัจจุบัน
ใช่
อืม
เนี่ยแหละมันเป็นความคิดแบบนี้ซึ่งสิ่งนี้แหละก็เลยทำให้ออฟอ่ะมองทุกเรื่องว่าเบาไปเลยไม่ว่าจะดราม่าหนักไม่ว่าจะเครียดกับงานไม่ว่าจะอะไรถูกไหม
ใช่ใช่
ทุกสิ่งคือไม่สามารถจะมาทำอะไรให้ออฟรู้สึกในระยะยาวได้แล้วถูกปะ
ใช่แต่เราแค่เราก็จะเอาทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอ่ะเป็นบทเรียน
อืม
เตือนใจตัวเองนะว่าอ๋อโอเคเรารู้แล้วนะแบบนั้นดีแบบนี้ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวช่างมันแล้วคือทิ้งไปเลยหรือเปล่าไม่ใส่ใจไม่สนใจหรือเปล่าคืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราปฏิเสธมันไม่ได้หรอก
อืม
นึกออกไหมมันก็จะอยู่กับเราไปตลอด
เราอะเคยพูดเสมอเพราะเราเป็นคนที่สูญเสียไปแล้วทั้งพ่อและแม่เคยพูดเสมอว่าถ้ายังมีอยู่ข้างกายดูแลให้ดี
อืม
คุณต้องคิดว่าในชาตินี้ถ้าคนคนนี้หายไปมันไม่มีปั๊มสองมาให้คุณอีกแล้วไม่มีพิมพ์ไหนกลับมาให้เราอีกแล้วอะไรเงี้ยหรือต่อให้เรามีแม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมอะไรเงี้ยคือทุกคนในชีวิตเราจะมีได้แค่ตำแหน่งเดียวความจดจำเดียวความรู้สึกเดียวในชีวิตเราแล้วถ้าคนนั้นหายไปคือหายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่อยู่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าวัยทำงานอ่ะในการทำตามความฝันอ่ะเราเข้าใจตอนนี้ทุกคนนะวัยพวกเราอยู่ในวัยเก็บตังค์
อืมอืม
ตั้งตัวทำตามความฝันเก็บเงินแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ความฝันที่เขาอยากมีในชีวิตแต่ว่าแบบทุกอย่างอ่ะพยายามมานั่งตั้งสติกับตัวเองเหมือนที่ออฟเองก็ทำในช่วงขาขึ้นตอนนี้เขาก็ยังเป็นขาขึ้นแต่เขาเรียกว่าเขามีสติแหละ
อืม
มีสติในการที่จะมานั่งว่าเฮ้ย1
อืม
2 3 4ชีวิตแม่งต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่ผมว่านะง่ายๆเลยนะนิดเดียวนะคือสมมุติถ้าคนที่คุณรักจากคุณไปวันเนี้ยคุณเสียใจไหม แต่ถ้าคุณไม่เสียใจคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณทำเต็มที่แล้ว
อืม
คุณให้เขาแบบสุดกำลังแล้ว
ก็โอเค
อืม
ทีนี้พูดถึงคนข้างกายเรื่องความรักมันจะไม่พูดก็ไม่ได้อะเนาะ <laughs> เพราะเมื่อกี้เขาก็เอ่ยชื่อมาแล้วน้องเบน
หึ โยงเหรอ
เป็นงานน้องเบนนะคะ น้องเบนเป็นไงบ้างตอนนี้ความรักของคุณ
ก็ดีคือ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบตอบเรื่องพวกนี้เพราะว่ารู้สึกว่า
ไม่เป็นไรชอบถาม
ไม่เอาอย่างนี้ก่อนไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่าคือ
เป็นเพื่อนด้วยอะเนาะก็เลยกล้าเนาะ
ใช่ใช่ไม่เพราะเรารู้สึกว่างานน่ะงานของเรามันอยู่ที่คอนเทนต์
อืม
มันไม่ได้อยู่ที
เธอไม่ใช่ดาราเธอเป็นผู้ประกาศ
่ตัวเราเออเออ ใช่งานมันอยู่ที่คอนเทนต์มันอยู่ที่สิ่งที่เราสื่อสารหรือว่าถ่ายทอดออกไปเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็เลยที่ผ่านมาไม่ค่อยได้พูดหรือไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะหรือว่าถ้าไปดูในโซเชียลเนี่ยก็
ค่ะ อืม อืม
ก็จะมีเฉพาะแบบ
ก็แสดงออกอยู่นะ
วาระพิเศษ
อ่า
ไม่ได้แบบแต่เผอิญว่าไอ้พวกวาระพิเศษมันอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
อ่า
มันก็อาจจะเห็น
วาระเยอะ
บ่อยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหโชว์หรืออวดอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
<laughs> อืมอืมอืม
เป็น ความสัมพันธ์ที่ เป็นแบบผู้ใหญ่มันอาจจะด้วยวัยแล้วด้วยมั้งมันไม่ใช่แบบสมัยวัยรุ่นที่มันแบบใจเต้นตื่นเต้น
อืม อืม
อยากเจอใจจะขาดไม่ได้เจอแล้วจะทุรนทุราย
อืม เออต้องไปเจอคิดถึงอ่ะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
แบบ 2 นาทีก็ขอขับรถไปหาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นแหละ
ราชพฤกษ์ก็แค่หน้าปากซอยอย่างเงี้ยสมมติ
บ้านใครอ่ะ
ไม่สมมุติ
ทำไมราชพฤกษ์
พูดอะไร พูดอะไรก็ได้ที่ไกลไว้ก่อนเออ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นั่นแหละมันก็เลยเป็นความสบายใจ ว่าพอมันไม่ได้ต้องมาแบบคิดเล็กคิดน้อยกันนะมันก็เลย ไปกันได้เรื่อยๆใช้คำนี้ไม่ได้หวือหวาแต่ก็ไม่ทะเลาะกัน
อืม
ตั้งแต่แบบ
คือต่างคนต่างเข้าใจในการทำงานของกันและกันถูกไหม
ถูกอาจจะด้วยเป็นเพราะว่ามันอยู่ในวงการทีวีคล้ายๆกันด้วยมั้ง
มันเลยเข้าใจ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ว่าแบบเออบางทีมันจับโทรศัพท์ไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆ
ใช่
บางทีมันอาจจะมีผลนะอย่างตอนเด็กๆอ่ะการไม่ตอบไลน์ไม่รับโทรศัพท์อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ถูก
อาจจะทำให้หึงหรือคิดเป็นอะไรไปไกลเลยอะไรเงี้ย
ไม่แต่อันเนี้ยแปลกเพราะว่างานเรามันอยู่กับมือถือ
อ่า
และยิ่งแต่ก่อนเนี่ยทำเพจด้วยใช่ปะ
อ่า
โอ้โหมันคือเจอเขาก็จะอยู่กับมือถือตลอดแต่เขาเข้าใจไงเขาก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยตามภาษา
อืม อืม ผู้หญิง
แบบ แต่เข้าใจว่าอ๋อที่เรากดเนี่ยคือเราไม่ได้เล่นนะแต่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำข่าวเออ
แต่ว่าโอเคณตอนนี้ก็บอกเขาเลยว่าอ๋อมันก็ไม่ได้ทำแล้วไม่จับแล้วนะอยู่ด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกันก็
อืม
คือเรา to be fair ว่า
อืม
แต่ก่อนน่ะเวลาเราทำงานเขายังเข้าใจเราเลยว่าอ๋อเราทำงานเราต้องคลุกอยู่กับมือถือ
ถึงแม้อยู่ด้วยกันเขาก็ต้องออฟก็ต้องก้มหน้าแบบว่าอัปเดตเออ
ใช่ คือมันก็ต้องมีช่วงถูกต้องที่ต้องเช็คต้องคอยอัปเดตต้องคอยตรวจต้องคอยดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันนี้พอมันไม่ได้มีงานเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย
อืม
บอกกับเขาเลยบอกว่ากินข้าวกันคือไม่แตะเอานะเพราะเรารู้สึกว่าเขาควรจะได้รับสิ่งนี้ตั้งนานแล้วอะแต่ที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะ
อืมอืม อุ้ยพ่อไมโครเวฟอบอุ่นพ่อไมโครเวฟจริงๆ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละแต่ว่า
เออ
สรุปเลยแล้วกันสรุปคือมันเป็นความสัมพันธ์แบบเรื่อยๆที่ไม่ได้หวือหวาแต่ ไม่ได้มีปัญหา
เลิศอะ <coughs>
จบ EP ด้วย
อยู่ดีก็สำลัก
จบ EP ด้วย I am
เอางี้อุ้ยไหนๆสัมภาษณ์ผู้ประกาศเนาะ
อันนี้จบยัง
แล้วก็มาในฐานะเพื่อนด้วยเนาะ
ทำไมอะครับ
ต้องร้องเพลงหน่อยอะ
อ้าว ผู้ประกาศไม่ใช่เหรอ
เธอเคยเป็นนักร้องมาก่อน
ผิดคนแล้วนั่นจองเบเคโอติก
LG
อันนั้นจองเบเคโอติก
ไม่ใช่ <laughs> เธอคือ LG Star Talent เธอคือน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ที่มีผมรากไซเดี๋ยวมีภาพอินเสิร์ต
นี่
<laughs> ไม่ต้อง
ตอนนี้ก็มีอยู่
ปัดเดี๋ยวมีภาพอินเสิร์ตแน่
นี่ลากใส่ฝากติดตามช่อง lillydear lilly Channel ด้วยนะครับทุกคนครับตอนนี้เขากำลังเติบโตเติบใหญ่นะใครที่ยังไม่ได้ไปกด sub ที่ YouTube เนี่ยก็ไปดูคลิปสั้นใน Reels ใน TikTok ได้เพราะว่ายอดวิวกำลังมา
อืม
แต่มาเพิ่มใน TikTok เอ้ยใน YouTube ได้ก็จะยิ่งดี
เย
จะได้มีตังค์มาผ่อนบ้านต่อเนาะ
้ สาธุ ไปร้องเพลง
แล้ว
แล้วเธอจะกลับมาทำไมถ้ามาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่
กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป
เธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม
หลับตาก็รู้แล้ว ว่าเธอมีท่าทีนอกใจ ก็คงไม่มีประโยชน์ว่าฉันจะอยู่หรือไป ไม่ต้องสบตาก็รู้ ว่ามีใครอยู่อีกคนข้างใน
พูดว่าเธอไม่รักลำบากใช่ไหม แค่บอกง่ายๆว่าเราเลิกกั
ขอบคุณมาก
น
จบ
ขนาดเข้าแบบเผลอๆอ่ะก็ยัง